อยากปลูกผักสลัดอินทรีย์แบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1. ดินค่ะ เป็นที่ยึดเกาะให้ราก 2. ปุ๋ย ซึ่งเป็นธาตุอาหารให้กับพืชของเราค่ะ ในที่นี้จะใช้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ใช้เป็นดิน 2 ส่วนและปุ๋ยหมัก 1 ส่วนค่ะ เนื่องจากปุ๋ยหมักสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่เข้มข้นมาก เนื่องจากมีการใส่แกลบดำและขุยมะพร้าวในการปรับปรุงโครงสร้างดินเข้าไปในปุ๋ยด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจะมีเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่เข้มข้นก็จะใช้เป็นดิน 3 ส่วนและปุ๋ยคอกหมัก 1 ส่วนค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เราจะเติมจุลินทรีย์เข้าไปค่ะ โดยเราจะใช้น้ำตาลละลายในน้ำนะคะ และเติมด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ค่ะ หรือถ้าใครจะมีเป็นน้ำหมักหรือพอดอก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ และคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ และนำไปราดรดในดินที่เราผสมคลุกเคล้ากันเมื่อสักครู่นะคะ โดยเราจะทำให้จุลินทรีย์เข้าไปทำการย่อยสลายนะคะ ซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดินของเรานะคะ ให้ออกมาเป็นธาตุอาหารให้กับพืชของเรานั่นเองนะคะ โดยปุ๋ยหมักสูตรนี้นะคะ มีกระบวนการหมักมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครใช้เป็นปุ๋ยคอกสดนะคะ แนะนำให้หมักอย่างต่ำนะคะ 15-30 วันก่อนนำไปปลูกนะคะ เราก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยนะคะ ความชื้นจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% นะคะ คือกำแล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้ ถือว่าใช้ได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการนำดินที่เราผสมคลุกเคล้ากันนะคะ ใส่ลงไปในถุงปลูกนะคะ โดยถุงนี้นะคะจะมีขนาดอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ โดยขนาดถุงปลูกแนะนำอยู่ที่เบอร์ 4 และเบอร์ 5 นะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางแนะนำเป็นเบอร์ 6 และเบอร์ 8 นะคะ สำหรับปลูกผักสลัดได้ 1 ต้นพอดีค่ะ โดยปริมาณการใส่ดินในถุงปลูกนะคะ แนะนำอยู่ที่ 80% ของถุงปลูกค่ะ และขั้นตอนต่อมาก็คือการเพาะต้นกล้าผักสลัดค่ะ โดยเราจะนำดินเพาะต้นกล้าสำเร็จรูปนะคะ หรือที่เรียกว่าพีทมอสนะคะ ใส่เข้าไปในถาดเพาะของเรานะคะ โดยดินพีทมอสนะคะ จะมีความโปร่งร่วนซุยนะคะ มีการอุ้มน้ำเก็บความชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ ใส่เข้าไปไม่ต้องกดดินแน่นนะคะ กระแทกถาดสัก 1-2 ทีนะคะ แล้วก็เติมดินเข้าไปให้เต็มค่ะ ซึ่งดินเพาะกล้านี้นุกจะใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรคพืชทางดินเข้าไปด้วยค่ะ และขั้นตอนต่อมาก็คือการหยอดเมล็ดลงในถาดหลุมของเรานั่นเองนะคะ เมล็ดนะคะ แนะนำให้หยอด 2-3 เมล็ดต่อหลุมนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลือกต้นที่สมบูรณ์นะคะ เอาไว้ปลูกต่อนะคะ เผื่อมีเมล็ดไหนหรือต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะถอนทิ้งได้เลยนะคะ โดยวิธีการหยอดเมล็ดนะคะ เราจะหยอดลงบริเวณกลางหลุมนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลบดินนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเขียนชื่อนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นชนิดไหนและเพาะวันที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการให้ความชื้นกับเมล็ดและดินของเรานะคะ โดยวิธีการรดนะคะ เราจะต้องรดเบาๆนะคะ ระวังอย่าให้เมล็ดกระเด็นนะคะ ซึ่งถาดที่นุกใช้นี้นะคะ นุกจะเติมน้ำเข้าไปบริเวณก้นถาดนะคะ เพื่อช่วยรักษาความชื้นได้ด้วย และปิดฝาวางไว้ในที่ร่มค่ะ โดยเราจะปิดฝากล่องวางไว้ในที่ร่มประมาณ 2 วันค่ะ หลังจากนั้นก็จะเปิดฝาและนำออกรับแสงแดดอ่อนๆเช้าและบ่ายนะคะ ต้นกล้าประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็สามารถนำลงปลูกได้ค่ะสำหรับมือใหม่ที่อยากปลูกผักสลัดนะคะ แต่ยังไม่มีความรู้นะคะ เราก็มีชุดปลูกผักสลัดแถมฟรีคอร์สสอนปลูกผักสลัดออนไลน์นะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมมีความรู้ มีกลุ่มเรียนให้เรียนฟรีนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือ หรือกดทักแชทมาได้เลยนะคะ